สวัสดีครับพี่โอ๋นิติเทพคุณคำโอเคนิติเทพหรือโอเคแฟนคลับครับคลิปนี้เราจะคุยกันถึงภาพยนตร์เรื่องแถวตรงแสบอีหลีซึ่งเป็นภาพยนตร์ไทยเข้าใหม่และเป็นหนังไทยเรื่องเดียวที่เข้าฉายในสัปดาห์แรกของเดือนพฤศจิกายน 2565 นะครับเข้าตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่ 3เรื่องนี้หลายๆคนเขาก็ตั้งตารอคอยบทวิจารณ์หรือคำรีวิวจากหลายๆสำนักนะครับไม่ได้รอพี่โอคนเดียวก็เนื่องจากว่ามันมีกระแสฮือฮามากว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เป็น ภาพยนตร์งานสร้างค่ายเดียวกับเรื่อง The Snake ที่หลายๆคน กล่าวขวัญถึงเมื่อประมาณ 2 ปีที่แล้ว The Snake เป็นหนังไทยที่ลงทุนสูงถึง 50 ล้านแล้วก็ทำรายได้แบบว่ามาแบบสายฟ้าฟาดเลยนะครับมาเก็บรายได้แวบเดียวฉายประมาณ 4 รอบในโรงภาพยนตร์แล้วก็หายไปเลยแล้วก็เป็นการฉายแบบเช่าโรงไม่ใช่การฉายแบบร่วมงานกับโรงภาพยนตร์ก็คือ ไม่มีรายชื่ออยู่ในโปรแกรมหนังของโรงหนังนะครับต้องไปที่หน้าโรงเองจะเห็นพนักงานเจ้าหน้าที่เขาตั้งโต๊ะขายตั๋วเองก็คือเขามาเช่าโรงแล้วก็เก็บเงินเข้าตัวเองแล้วก็เอาเงินนั้นไปจ่ายโรงไม่รู้ว่ามีพอจ่ายหรือเปล่านะครับ <laughs> ก็ คือพี่โอหาข้อมูลแล้วนะมันไม่ใช่ค่ายเดียวกันของ The Snake นั่นค่ายวันวันดีนะครับส่วนค่ายนี้ชื่อค่ายว่า888 888 ร่ำรวยแต่สิ่งที่น่าสงสัยก็คือภาพยนตร์ตัวอย่างของเรื่องนี้อยู่ในช่อง YouTube The Snake ครับคือ The Snake เนี่ยเปิดช่อง YouTube มาเพื่อโฆษณาหนัง The Snake ไม่ได้เปิดในนามบริษัท แล้วก็มีตัวอย่างภาพยนตร์มีบวงสรวงภาพยนตร์มีภาพยนตร์เต็มเรื่องด้วยนะครับใครอยากดู The Snake ไปดูได้ในช่องนี้เลย ส่วนพี่โอยังไม่ได้ดูนะครับเพราะว่าเวลาเป็นชั่วโมงนี้ก็ต้องหาเวลาว่างๆก่อน แล้วก็มีตัวอย่างภาพยนตร์เรื่องนี้แหละมันก็เลยทำให้หลายๆคนคิดว่าเฮ้ยงานสร้างจาก The Snake ผลงานจะออกมาคล้ายกันหรือเปล่าจะดีเหมือนกันหรือเปล่าจะเป็นแนวเดียวกันหรือเปล่าไม่ใช่เลยนะครับเรื่องนี้ไม่ได้เป็นแอคชั่นผจญภัย CG อลังการงานสร้างไม่ได้โฆษณาว่าทุน50ล้านอะไรประมาณนั้นเลยเป็นผลงานใหม่ผลงานแรกของผู้กำกับหญิงชื่อมินทิราแล้วก็ดาราที่มาแสดงในเรื่องเนี่ยก็ไม่ใช่ดาราแอคชั่นจะเป็นดาราสาย musical comedy มากกว่าก็คืออย่างพี่ตูมตามยุทธนานะครับซึ่งมาในบท แต่ก่อนเนี้ยมาพี่โอชอบมากจากเรื่องอีหลาเอ๋ยแล้วก็มาเรื่องนี้เรื่องที่แล้วเพิ่งจะดูฮักเจ้าอีหลีนะครับนั่นก็เป็นบทเจ้าของ คณะ ศิลปินระเบียบวาทศิลป์ เป็นหลานแต่ว่าก็คือเจ้าของนั่นแหละ ก็เป็นคนใหญ่คนโตในเรื่องเรื่องนี้ก็มาเป็นคนใหญ่คนโตในเรื่องก็คือเป็นบทนายตำรวจส่วนพระเอกอีกคนนึงก็คือแซคชุมแพครับ เรื่องนี้การแสดงของพี่แซคดู ดูเป็นเทพบุตรเกินไปพี่ตูมตามดูเป็นธรรมชาติมากกว่าแต่ทั้งสองคนนี้มีบท ที่น่ารักมากอยู่ตอนท้ายเรื่องนะครับพี่โอพูดนี่พยายามจะ ทำให้รู้สึกดีกับหนังเรื่องแถวตรงแสบอีหลีอยู่นะก็หลายๆคนเขาบอกว่าไม่ดีคือเขาเห็นตัวอย่างเขาก็ตัดสินแล้วอะ เห็นตัวอย่างทั้งที่ตัวอย่างออกจะดูรู้เรื่องกว่า The Snake นะครับแต่เนื่องจากว่า เขาคิดว่าสองเจ้านี้ผูกพันกัน เป็นค่ายเดียวกันแค่นั้นเขาก็เกิดอคติแล้วพี่โอเองไม่เคยดู The Snake พี่โอจึงยังไม่มีอคติพี่โอสามารถดูเรื่องนี้ได้อย่างสบายใจ นักแสดงสำคัญต่อจากพี่ตูมตามยุทธนาและแซคชุมแพก็ได้แก่สองสาวนะครับดาวกับนโมพี่โอว่าสองคนนี้มีเสน่ห์ดึงดูด คนดูอย่างมากในเรื่องแสดงออกมากี่ทีก็น่ารักไม่เกินเลยจากการเป็นคนปกตินะครับดูเป็นครูที่ดีใจดีมีน้ำใจที่จริงพี่แซคก็ดูดีนะแต่พี่แซคดูดีเกินไปดูดีเป็นเทพบุตรไงแต่คนอื่นดูดีแบบเหมือนครูจริงๆครูของเราครูธรรมดาของเรานี่แหละส่วนเด็กๆทั้งหลายในเรื่องนี้พี่โอประทับใจตั้งแต่แรกเลยคือว่าน้องๆทุกคนน่ารักเป็นธรรมชาติมากเขาคัดเลือกนักแสดงเด็กได้ดีมากไม่ได้ดีเฉพาะน้องอินเตอร์กับน้องแพทริกนะครับน้องอินเตอร์นี่มีชื่อเสียงมีคนรักใคร่เอ็นดูมาจากผลงานก่อนๆแล้วมากมายเรื่องนี้น้องอินเตอร์ก็แสดงได้ดีเกินกว่าความเป็นเด็กอายุ 10-11 เป็น เด็กที่ดูเป็นผู้ใหญ่มากสามารถต่อล้อต่อเถียงกับคนที่อายุโตกว่าอายุ 14 หรืออายุมากกว่านั้นได้สบายๆจะเรียกว่าเทียบชั้นกับนักแสดงผู้ใหญ่เลยก็ว่าได้ครับแต่สำหรับน้องแพทริกดูเป็นเด็กน่ารักสมวัยสำหรับน้องๆคนอื่นๆที่พี่โอไม่ได้เอ่ยชื่อพี่โอบอกได้เลยว่าน่ารักทุกคนนะครับเด็กเรื่องนี้เป็นสิ่งที่มีเสน่ห์ที่สุด เป็นอันดับหนึ่งดึงดูดนอกเหนือจากอันดับ2ก็คือครูดาวครูนโมและอันดับ3ค่อยไปฝ่ายชาย พี่ตูมตามกับพี่แซค สำหรับดาราประกอบอื่นๆเนี่ยอันนี้จุดนี้ถึงแม้ว่าดาราประกอบต่างๆจะมีชื่อมากมายเช่นพี่อีทโปงลางสะออนพี่อ่างเถิดเทิงใช่ไหมครับแล้วก็พี่อะไรนะ พี่คนที่เล่นเป็นพานโรง ในบรรดาตลกทั้งหมดพี่โอชอบคนนี้ที่สุดนะครับบทค่อนข้างดีส่วนคนอื่นเป็นบทที่ ทะลึ่งอ่ะทะลึ่ง หยาบโลน เห็นไม่สมควรเลยกับการมีบท ตลกทะลึ่งในหนังเด็ก อย่างเช่น มีบทครูสาวคนหนึ่ง คุยกับพี่แซค โดยที่เอาหน้าไปจ่อที่เป้าพี่แซคแล้วเข้าใจว่าพี่แซค เป้าเป็นหน้าพี่แซคแต่ว่าสิ่งที่กระทำอยู่นะแวดล้อมไปด้วยเต็นท์ของเด็กๆที่กำลังเข้าค่ายเด็กๆประกอบฉากมีมากมายซึ่ง เยาวชนเยอะขนาดนี้มาทำเรื่องแบบนี้กลางวันแสกๆกลางแจ้งได้ยังไงแล้วมาอยู่ในหนังเด็กตลกแบบนี้ในหนังเด็กพี่โอไม่ชอบนะครับไม่ใช่ไม่ชอบตลกแบบนี้เป็นคนทะลึ่งอยู่แล้วแต่ว่าเห็นว่ามันไม่ควรอยู่ในหนังเด็กอีกฉากหนึ่งที่รู้สึกว่าไม่ชอบอย่างแรงก็คือให้เด็ก ไปพูดมุกตลกชาวเขาอะที่ คุยกับผู้ใหญ่ว่าพี่เอาหนูมะ เอาหนูร้อยเดียวอะไรเงี้ย แล้วก็ผู้ใหญ่ก็เข้าใจผิดคิดว่าเอาอย่างอื่นไม่ใช่เอาหนูที่เขาเอามาขาย มุกแบบนี้มาอยู่ในหนังเด็กแล้วยังให้เด็กเป็นคนพูดอีก พี่โอว่าไม่น่ารักเลยนะครับคือคนเขียนบทผู้กำกับไม่น่าใส่ตรงนี้มาในหนัง แล้วบางทีก็ดูเหมือนเขียนบทให้เด็กดู แสงอาทิตย์เจิดจ้าไปหน่อยก็คือแก่แดดนะครับ มันทำให้บทของเด็กบางบทเนี่ยดูไม่น่ารัก ดูเกินความเป็นเด็กไปหน่อยดูไม่ใส นอกนั้นพี่โอว่าก็ไม่มีอะไรเสียหายส่วนเรื่องที่ใครๆเขาคิดว่าคงจะดูไม่รู้เรื่องเหมือน The Snake พี่โอไม่ได้ดู The Snake พี่โอยืนยันว่าเรื่องนี้ดูรู้เรื่องตั้งแต่ต้นจนจบอาจจะมีอะไรแปลกผิดหูผิดตามีคำพูดที่ไม่เป็นธรรมชาติบ้างมีเหตุการณ์หรือฉากที่ไม่จำเป็นขาดขาดเกินเกินบ้างก็ดูไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหาสำหรับพี่โอแล้วก็พวก CG Effect เรื่องนี้ก็เป็นหนังเด็กไม่เป็นไรนะครับฉากระเบิดเต็นท์ระเบิดค่ายแค่นั้นก็พอแล้ว เนื้อหาก็มี โรงเรียนเนี้ยโรงเรียนชื่อลิ้นจี่อุทิศ เป็นโรงเรียนที่พี่โอไป search ข้อมูลมาเป็นโรงเรียนในจังหวัดปทุมธานีแต่ในเรื่องเขาคงสมมุติให้อยู่ในจังหวัดนครนายกนะครับเพราะว่ารถตำรวจที่ใช้ในเรื่องเป็น สถานีตำรวจภูธรนครนายก ก็สมมติว่าโรงเรียนลิ้นจี่เนี่ยอยู่ในนครนายกในเรื่องกันแล้วกันถึงแม้ว่าชีวิตจริงจะอยู่ในปทุมธานีก็นักเรียนโรงเรียนนี้เป็นก็กลุ่มหมู่บ้าน เป็นโรงเรียนเล็กๆที่มีเด็กไม่เยอะแต่ครูเนี่ยไม่เยอะซะยิ่งกว่าไม่เยอะถึงขนาดจะต้องจับเด็กคละรวมกัน ที่จริงการจับเด็กคละรวมกันในตัวอย่างในบทประชาสัมพันธ์ ของค่ายหนังเนี่ยบอกว่าเด็กน้อยแต่ที่จริงถ้ามีห้องขนาดนี้มีครู2คนเอาเด็กเล็กไปห้องหนึ่งเด็กโตห้องหนึ่งก็ได้ไม่ใช่ว่าทั้งเด็กเล็กเด็กโตอยู่ในห้องเดียวกันเหมือนเป็นเพื่อนกันแล้วในหนังก็ไม่ได้ระบุถึงสาเหตุนี้ด้วยว่าทำไมถึงต้องให้เด็กเล็กเด็กโตคละกันและเด็กเล็กเด็กโตก็ปฏิบัติตัวต่อกันเหมือนเป็นเพื่อนกันมากกว่าเป็นพี่น้อง ส่วนฉากทะเลาะกัน หรือการแสดงวีรกรรมแสบๆของเด็กพวกนี้จนถึงขั้นเอามาตั้งชื่อเป็นแสบอีหลีเนี่ยพี่โอว่าก็ไม่ได้เท่าไหร่เด็กพวกนี้เป็นเด็กที่น่ารักอยู่นะครับไม่ใช่เด็กแสบไม่ใช่เด็กเกเร โรงเรียนมีครูน้อยจนถึงขั้นรับครูฝึกสอนเข้ามาเพิ่มแต่เด็กเหล่านี้ก็แสดงความแสบจนครูฝึกสอนอยู่กันไม่ได้แต่ในหนังพี่โอดูแล้วพี่โอก็รู้สึกว่าครูฝึกสอนก็ ไม่น่าจะอยู่ได้เพราะตอนที่พี่โอเป็นเด็กเองพี่โอก็แสดงความแสบจนครูฝึกสอนอยู่ไม่ได้เหมือนกัน พี่โอก็เลยเห็นด้วยกับเด็กๆในกรณีนี้นะครับว่าถ้าครูสอนไม่รู้เรื่องก็ไม่ควรจะเรียน หนังก็มีฉากตลกไปตลกมาไปเรื่อยๆขำบ้างไม่ขำบ้างตามสไตล์หนังตลกแล้วอยู่ดีๆครูแซกก็คิดขึ้นมาว่าจะจัดให้มีการเข้าค่ายของเด็กๆแล้วก็พาเด็กไปเข้าค่ายในป่าเลยโดยที่ไม่ได้เตรียมอะไรเลยไม่ได้รู้ทำเลไม่ได้เตรียมการทำค่ายมาก่อน ไปเจอกระท่อมที่เขามีไว้อยู่แล้วก็เข้าไปอาศัยพื้นที่ตรงนั้นเลยอันนี้เป็นเรื่องที่แปลกประหลาดมากสำหรับการทำค่ายในโรงเรียนต่างๆนะครับซึ่งปกติแล้วครูจะมาดูแลสถานที่ก่อนล่วงหน้าเป็นเวลา 3-4 วันด้วยซ้ำเพื่อให้มั่นใจว่าตรงนั้นปลอดภัยสำหรับเด็กๆแต่ครูแซคคนนี้ <laughs> บทครูแซคที่พี่โอบอกเป็นเทพบุตรบทนี้เป็นส่วนนี้เป็นส่วนที่แย่ที่สุดของบทครูแซคแล้วนะครับแต่ถ้าไม่ช่วยขนาดนี้ก็คงจะไม่เกิดเรื่องราวต่อมาเพราะว่าไปเข้าค่ายทับที่ของพวก ก่อการร้ายจนถึงขั้น มีการสู้รบระหว่างทหารกับคน ทหารกับผู้ร้ายแล้วผู้ร้ายก็จับเด็กไปอะไรเนี้ยก็หนังก็ดูรู้เรื่องคือสามารถพี่โอสามารถเอาเรื่องมาเล่าต่อได้เนี่ยแสดงว่ารู้เรื่องแล้วเด็กๆก็ไปเผชิญโชคผจญภัยต่างๆจากตรงนี้ไปตรงนี้ไปตรงนั้นเจอคนบ้าด้วย ซึ่งบทคนบ้านี่เป็นบทที่พี่โอไม่ชอบเลยแล้วฝ่ายตัวเอกก็ตามไปช่วยจนกลับมาได้อย่างปลอดภัยในที่สุดแล้วก็มีงานเลี้ยงเฉลิมฉลองกันตอนท้าย โดยรวมๆแล้วหนังน่าจะสนุกนะครับก็พี่โอก็ดูมีความสุขมากสิ่งที่ทำให้พี่โอมีความสุขและดูหนังได้ตลอดรอดฝั่งก็คือเด็กๆเท่านั้นแต่ก็บางทีก็ขัดใจฉากเด็กบางฉากที่เรียกว่าดูเหมือนเด็กแก่แดดบ้างฉากตลกทะลึ่งก้าวร้าวบางฉาก ที่ไม่เหมาะที่จะให้เด็กเล่นหรือเด็กพูด ก็ตัดคะแนนออกไปนะครับรวมๆแล้วพี่โอก็ให้คะแนนเรื่องนี้มากพอสมควรครับสำหรับเรื่องนี้พี่โอให้คะแนนไป
มากกว่าที่คิด
สำหรับน้องๆน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็ครูดาวครูนโม2 เต็ม 10ครับ ถือว่าเป็นหนังที่ดูได้เพื่อความบันเทิงมีความชอบในระดับหนึ่งเลยทีเดียวครับ ถ้าพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่อง ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะครับพบกันในคลิปอื่นๆคลิปต่างๆขอบคุณครับสวัสดีครับ